สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ เช้าสายๆค่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย เก้าโมงสิบโมงแล้วมั้ง กี่โมงแล้วเอ่ย เก้าโมงสี่สิบเจ็ดค่ะ ตอนนี้ เช้านี้อากาศเย็นๆค่ะ ลมเย็นๆ พัดเย็นๆ ตอนนี้อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาค่ะ ที่อำเภอสารภีนะคะ ทางข้างหลังเรานี่จะเป็นอำเภอหางดงค่ะ แต่ลมจะพัดมาทางทิศตะวันออกค่ะ ข้างหน้าข้างหน้าบ้านเราเนี่ยค่ะ ลมพัดมาทางนี้ แล้วก็จะเป็นอำเภอสันกำแพง อำเภอดอยสะเก็ดค่ะ ฝนอาจจะตกทางนี้ก็ได้ค่ะ แต่มีหมอกมีควันค่ะ อากาศเย็นกว่าทุกวัน รอฝนอยู่ค่ะ อากาศยังมีควัน ตอนนี้เรายังอยู่ข้างนอกค่ะ แต่ก็เอาม่านลงค่ะ เอาม่านลงรอบทิศเลยค่ะ กรองฝุ่น กรองอากาศ <laughs> ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวปีหน้าจะจัดใหม่ <laughs> เอาให้สูงกว่านี้ นี่ทำเองนะคะ ทำกับน้องกาย โอ้ ทะเลาะกันเกือบตาย <laughs> ตอนนั้นน้องกายมาอยู่ด้วยใหม่ๆ ทำอะไรไม่ค่อยเป็น <laughs> มือก็ไม่กระดุกกระดิก <laughs> ตอนนี้เก่งแล้วค่ะ <laughs> วันนี้น้องกายไปเลี้ยง เอ่อ สงกรานต์ค่ะ ที่โรงเรียนค่ะ ก็คงจะปิดเทอมแล้ว เย็บแขนเสื้อให้ เสื้อมัน เสื้อเขา นี่น้องพลเอาไปถึงบราซิลมาแล้วนะเนี่ย เราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้เป็นของขวัญ มาริโอเขา ก็ซื้อเสื้อพื้นเมืองไปให้ น้องพลไม่รู้มันเป็นไง สามตัว สีครีมตัวหนึ่ง เอากลับมาหมดเลย ตัวละห้าหกร้อยนะเนี่ย ไม่ใช่ถูกๆ เดี๋ยวจะให้น้องกายตัวหนึ่ง อ่า น้องกรณ์ตัวหนึ่งไลน์บอกน้องกายไปแล้วว่า เอ่อ สงกรานต์ให้มาเล่นกับญาติญาติที่หน้าวัด สายต้นยาง บ้านบ้านเราอยู่หน้าวัดพอดี ตอนนี้เราไม่ไม่ได้อยู่ที่ที่โน่นแล้วย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ กี่ปีแล้วเนี่ย ตอนอายุยี่สิบสี่อะค่ะ ซื้อที่เนี่ยค่ะ ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วค่ะ ย่างเจ็ดสิบเอ็ด ตอนนี้ บ้านหลานกับบ้านญาติ <laughs> ยังอยู่นั่นสองหลัง ทุกปีสงกรานต์จะไปรวมกันที่โน่นหมด <laughs> มีน้ำ มีน้ำไว้เล่น น้ำประปา แต่พอสงกรานต์ก็น้ำไม่ค่อยไหล <laughs> เดี๋ยวจะหาถังหาอะไรให้เขา ให้เขา ตวงน้ำไว้ใช้ก่อน เด็กเยอะ เพื่อนของหลาน เพื่อนของเออ หลายรุ่นรวมกันนะคะ <laughs> ไหนจะเพื่อนของพี่อีก เพื่อนของอ่ะ หลายรุ่นค่ะลำดับญาติไม่ค่อยถูก <laughs> วันนี้เราก็แกงไข่มดแดง ใส่มะเขือเทศใส่ ฟักทองอ่อน ก็อยากกินฟักทองมันหวานดี แล้วก็ใส่ใส่มะเขือเทศไปก่อน ฟักทองเขาไม่เละเลยค่ะ ถ้าเราไม่ใส่มะเขือเทศไปก่อนฟักทองก็จะเละ ตอนนี้ตอนนี้ไม่เละใส่ใส่มะเขือเทศไปเยอะเลย เปรี้ยวดีอร่อย เดี๋ยวก็จะตักไว้ละ แล้วก็ จะทำอะไร จะทำว่าจะทำเปรี้ยวหวาน เราทำเปรี้ยวหวานอร่อยนะ เดี๋ยวสงกรานต์นี่พี่สาวจะให้ผัดไทย ผัดไทยเราก็อร่อย <laughs> พี่สาวหลานสาวทุกคนว่าอร่อย ผัดไทยนี่ ผักก็ต้องสวยนะคะใส่แครอทใส่ หั่นแครอทเป็นเส้นๆแล้วก็ กะหล่ำปลี แล้วก็ ทางโน้นเราจะใช้ ต้น ต้นแพรค่ะต้นกระเทียม ไม่ใช่กระเทียมญี่ปุ่นนะเป็นกระเทียมยุโรป เป็นต้นเฉยๆไม่มีหัวค่ะ แต่เราอยู่ไทยแล้วเราก็เรา ใช้กุ้ยช่ายได้ พี่สาวว่าจะช่วยหั่นหอมหั่นอะไร ไม่ต้องเราหั่นเก่งเราหั่นไวแป๊บเดียวได้อะไรก็หั่นได้เป็นกองกอง <laughs> มือไว ก็หั่นเป็นปีๆ ผัดไทยนี่ต้อง ผัด หัวไชโป๊เนี่ยต้องเอาต้องเอาเป็นหัวนะคะ เรามาหั่น เป็นลูกเต๋า หัวหอมหอมแดงก็หั่นลูกเต๋ากระเทียมก็สับ ต้องผัดทุกอย่างให้หอมอะค่ะ เต้าหู้อะไรพวกเนี้ยค่ะไม่ให้เปียกเลยนะคะ ผัดให้หอมก่อนไม่ใช่ว่าไหม้นะ ผัดให้หอม ให้กรอบให้หอม แล้วถึงจะเอาเส้นลงค่ะ เส้นแล้วก็ไม่ใช่ว่า ตักน้ำซอสมาราดแล้วก็ มาผัดนะคะไม่ใช่ค่ะ เห็นบางทีเขา เขาเหมือนก็เอาไปคลุกกับน้ำมันนะคะแล้วก็ตักน้ำซอสใส่ก็เสร็จ อ่าเราจะใส่อ่า น้ำปลา น้ำส้ม เราจะใส่ตอนกระทะร้อนๆนะคะน้ำส้มอะค่ะใส่แล้วมันจะหอม ทั้งน้ำปลาซีอิ๊วพริกน้ำส้มใส่ไปตอนกำลังผัดนะคะแล้วแล้วก็จะหอม แล้วก็ผัดไทยเราจะออกมาแห้งๆค่ะแล้วเราก็จะใส่แคทชอปค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำ น้ำเชื่อมน้ำอะไรนะ ใส่น้ำตาลทราย ใส่ให้แล้วก็ผัดให้เขาหอมๆอะค่ะ <laughs> ขี้คุยเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ